พบกับนูน่าแพทจากช่อง Mellisie นะคะ วันนี้เราเพิ่งกลับจากมหาวิทยาลัยนะคะ พรุ่งนี้เรามีแผนจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศหน้าคอน NCT 127 กันนะคะ แล้วเราก็อยากให้ทุกคนลุ้นว่าเราพก item เกี่ยวกับสายรักโลกอะไรไปบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่หน้าคอน NCT 127 นะคะ ก็คือเราจะไปหาที่ถ่ายรูปกันค่ะ แล้วเราก็จะบอกว่าเราเอา item สายรักโลกอะไรมาให้ทุกคนดูนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปหาที่นั่งกันก่อนค่ะ แขกรับเชิญของเราก็คือ
นวม
สาย street ค่ะ
ดูแต่งตัวค่ะสติไหมคะ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็อยู่หน้าคอน 127 นะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาบอก item ของสายรักโลกกันก็คือ เราพกถุงผ้ามาคอนค่ะ เพราะว่าเราเวลาซื้อของเราก็จะเก็บไว้ในนี้นะคะทุกคน นี่เราก็พกของมากินด้วยก็คือขนม แล้วเราก็เอาพัดลมมา แล้วก็เอามาใส่ในกระเป๋า แล้วเราก็ซื้ออะไรดีอะ
สาหร่าย
มันเยอะอะสาหร่ายบอกไปแล้วอะสิ นี่เราก็แบบพกน้ำหอมมาด้วย แล้วก็แบบเอาใส่ในนี้ในกระเป๋านี้ เพราะว่ามันจุได้เยอะมาก นั่นแหละค่ะ ยังไม่จบนะคะ เราก็จะมี แต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นแล้วนั่นแหละ แต่ว่านี่เรามาหน้าคอนเราก็เลยมาซื้อกระบอกน้ำ เพราะว่าเราจะเอาไปใส่น้ำกัน แต่ว่าเราก็ซื้อน้ำใส่ในนี้ไปแล้วนะทุกคน นี่เผื่อเราแบบเวลาเดินไปไหนอะไรเงี้ย แล้วมันอากาศมันร้อน เราก็จะแบบซื้อน้ำใส่ในนี้ไว้ แล้วเราก็จะกินดื่มมันตลอดเวลาเรากระหายน้ำ เราจะบอกประโยชน์ของมันนะคะทุกคน คืออันเนี้ยมันเหมาะกับสายรักโลกมาก เพราะว่าเราจะได้ลดพลาสติกจากการใช้แก้วน้ำพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยจะแบบมาใช้อันนี้แทน แบบมันเหมาะกับสายรักโลกมากๆเลย แล้วเราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในคอนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่หน้าคอนอยู่ บ๊ายบาย
주인공 city 앞에 묻혀 우리 원을 좋지 않아. 셀수 없는 밤 난 주인공이.
วันนี้นะคะเราจะพามาเดินถ่ายรูปกันนะคะ ตอนนี้มันก็กลางคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งออกมาจากคอนค่ะ อันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็จะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะในคลิป นี่แล้วเราก็พกกระเป๋าเหมือนเดิมก็คือกระเป๋าถุงผ้าคล้ายๆนะคะแบบเราก็ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกค่ะเวลาซื้อของ เช่น นี่เราได้อันนี้มา เราก็ไม่ต้องให้เขาใส่ถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะเก็บไว้ในถุงผ้าเลยอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ ไปเจอกันต่อไปนะคะ ไม่รู้เราจะไปทำอะไรก็รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย